โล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 
อันนี้ไส้เผือก
โอ้ไอ้บัตรหามงทำเหี้ยอะไรอ่ะได้จบ
กูชอบกินไส้เผือก
จางชิม จะชิมสักหน่อย
วันนี้ข้าวต้มมัดก็ทำ ตามออเดอร์เลยนะคะ
เรียบร้อยเหี้ยโอ้ยปัญหาแม่งโคตรโง่แม่งมัวแต่จะซ้ำเพื่อนไอ้
วันนี้ไม่ได้ส่ง งดส่ง เสียงไม่มี
ไป โอ้ยจะแตก
ก็จะมีลูกค้าประจำสั่งไว้
เออเนี่ย ตายแล้วอีก
30 มัดนะคะอีกเจ้าหนึ่งสั่ง20 มัด แล้วก็อีกเจ้าหนึ่ง10 มัดก็เท่ากับว่าหมดแล้ว
เนี่ยโอ้โห
หมดแล้วหมดเลยค่ะวันนี้
มัวแต่จะซ้ำเขาเนี่ย
อันนี้ให้แม่ทำเผื่อให้ปุ๊2 มัด อยากกิน ถั่วนิ่มมากวันนี้ อร่อยอร่อย
ใส่กระเป๋าเอาตาลินะ เข้าตู้เลยอ่ะ เฮ้ยได้สกินคิวว่าค่าแล้ว ไหนอ่ะเยี่ยไม่เห็นมีใครเลยเอานี่เข้ามาเลยเดี๋ยวกูไปเยี่ยมมัน
พรุ่งนี้ก็ หยุดนะคะ ข้าวต้มมัดทำอีกทีวันอาทิตย์ค่ะ
ทำการบ้านเหรอ
จะว่าหยุดก็ไม่เชิงหยุดหรอกเพราะว่าแม่เขาก็ต้องเตรียมทำใบตอง
เจ็บแล้ว
อร่อยกินไปกีบหนึ่งอยากกินอีก
เก็บไปป่ะ
ไม่อร่อย
ผมต้องกินเผื่อเขาติมาจะได้ช่วยกัน ผมก็ใส่เอา
สำหรับลูกค้าที่อยากกินข้าวต้มมัดก็สั่งกูได้นะคะทักมาทางแชททางไลน์ได้แต่ว่าวันนี้อด เพราะว่าทำตามออเดอร์จริงๆวันอาทิตย์ก็ถ้ามีลูกค้าสั่งกูก็จะทำเผื่อค่ะจอนนะคะ
ไม่เห็นแล้วเหรอเพื่อน ไม่ได้ถ่ายไปเลยเหรอ
น้ำไม่นั่นเดี๋ยวก็แป๋งมึงย่าเลยไม่กล้ากินเลย
อ้าวแล้วใครกินนะ
ไม่กัดมันก็กิน มันหายไปทีละกระป๋องกระป๋อง
ไม่อร่อยใช่ไหม
ย่านะ
กินได้อร่อย
ย่ายอมรับเลยว่าย่าเนี่ยกินได้สองกระป๋อง
เออ
กี่วันไม่รู้ละสองกระป๋อง เพราะ3 วันกระป๋องนึง
เหรอ
แกไม่เห็นนะย่าเปิดทิ้งเลยนะ เวลาปากผมย่าก็จะจุ๊บแล้วก็เก็บ